ไปเดี๋ยวไปดูราคาให้ลูกค้ากองไหนเนาะ
นู่นนะพี่
นี่ด้วยครับเพิ่มอีกสามชิ้น
ได้ค่ะพี่เดี๋ยวคิดตังค์ให้เข้าร่องก่อนนะ
เนี่ยค่ะกองนี้เลย
รอเข้าร่องก่อนนะ หมดนี่เลยเหรอของพี่เขา
ใช่ค่ะใช่
ตะกร้าไม่เกี่ยวนะ
<laughs> เดี๋ยว แล้วในนี้ด้วยไหมคะ
อ่าใช่อันนั้นใช่วะ
ใช่ด้วยเนาะ เออแล้ว เราเอา ยังไงเดียเราไม่ได้เอาเครื่องคิดเลขมาเลย
ใช่
อันนี้คู่นี้คู่นี้ เขียนให้ ลูกค้าซื้อเยอะมากนะคะทุกคน โอ้ อันนี้สองสี่ อันนี้ สี่ เดี๋ยวไปเอาเครื่องคิดเลขก่อนดีกว่า ไปเอาเครื่องคิดเลข นี่วันนี้ลูกค้าเลือกซองของผมนะคะได้หน้ากากไปไม่รู้รุ่นอะไรนะคะทุกคนก็เดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปขัดล้างดูอันนี้ก็ บางไม้ค่ะไม่รู้รุ่นเหมือนกัน อันนี้ อืม อันนี้ เห็นไหม อันนี้ก่อน อันนี้ชิ้นละ สี่สิบ สามสิบ พี่จะดูราคาด้วยไหมคะ
ไม่ดูอะครับ
ลูกค้าบอกไม่ดูคิดเลยคิดเลยจ้ะลูกค้าหนึ่งอันนี้หนึ่งร้อยแล้วก็เอาชิ้นนี้ ชิ้นนี้สี่สิบ สองร้อยห้าสิบค่ะพี่เฉพาะตรงนี้นะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวหนูไปบวกน็อตกับอะไรของหน้าร้านอะของพี่เขาให้
ใช่อันนี้ อันนี้ขึ้นรถได้เลยไหม
อันตัวไหนคะ
เนี่ยบนโต๊ะที่คิดแล้วนะ
อันนี้หนูคิดไปชิ้นละนะหนูจำไม่ได้แล้วนะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้สองร้อยห้าสิบคือขึ้นรถได้เลยไหม ใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อเราขึ้นไปเรียงเลย
อ๋อขึ้นรถได้เลยค่ะ
เรียง แล้วก็ตรงนู้น